ตอนที่ สิบเจ็ด ทานสองแพร่ง ปลายมีดหมอเหล็กไหลที่ส่องแสงเย็นเยียบสั่นระลิกอยู่ในมือของเพลิง มันไม่ได้สั่นเพราะความกลัว แต่สั่นเพราะความโกรธ ความเกลียด และความเจ็บปวดที่อัดแน่นอยู่ในใจจนแทบจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆเขามองผู้หญิงตรงหน้า ผู้หญิงที่เขาเพิ่งจะยอมรับกับตัวเองว่ารัก ผู้หญิงที่เขาพร้อมจะตายให้ได้ และผู้หญิงคนเดียวกันนี้คือสายเลือดของอสูรที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขา ทำไม เสียงของเขาแหบพร่าและแตกสลาย ทำไมอัญชลี ทำไมต้องเป็นเจ้า น้ำตาของอัญชลีไหลอาบแก้มราวกับเขื่อนแตก นางอยากจะวิ่งเข้าไปหาเขา อยากจะอธิบาย อยากจะบอกว่านางไม่เคยต้องการให้เรื่องเป็นแบบนี้ แต่นางทำไม่ได้ นางขยับตัวไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียวเมื่ออยู่ภายใต้สายตาที่ว่างเปล่าและคมกริบคู่นั้น ข้า ข้าขอโทษเพลิง ข้าขอโทษ นางพูดได้เพียงเท่านี้ เสียงสะอื้นทำให้คำพูดขาดห้วง ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหลอกท่าน ข้าแค่อยากจะหนี หนีจากตระกูล หนีจากชะตากรรมที่ท่านพ่อขีดไว้ให้ ข้าไม่อยากเป็นเหมือนเขา หนี เพลิงหัวเราะออกมา เป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยียบและไร้ซึ่งความสุข เจ้าหนีมาหาข้า ศัตรูของพ่อเจ้า เจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือ หรือนี่เป็นแผนของมันตั้งแต่แรก ส่งเจ้ามาเพื่อสืบหาของขลัง ส่งเจ้ามาเพื่อทำให้ข้าตายใจ ไม่ใช่นะ อัญชลีร้องปฏิเสธสุดเสียง ข้าหนีออกมาเอง ข้าไม่เคยรู้เรื่องของท่านมาก่อนจนกระทั่งท่านเล่าให้ข้าฟังคืนนั้น คืนนั้น คือคืนที่ข้ารู้ว่าโลกของข้ามันพังทลายลงแล้ว ความจริงใจในน้ำเสียงของนางทำให้เพลิงชะงักไปชั่วครู่ แต่ไฟแค้นที่สุมอกมันนานกว่าสิบปีนั้นรุนแรงเกินกว่าจะดับลงได้ง่ายๆ แล้วเจ้าก็ยังโกหกข้า เจ้าปล่อยให้ข้าเชื่อว่าแม่ของพวกเราเป็นสหายกัน เจ้าปล่อยให้ข้ารักเจ้า คำว่ารักทำให้หัวใจของอัญชลีแหลกสลายไม่มีชิ้นดี ข้าข้าสิคะ เพลิง ถ้ามันจะทำให้ความแค้นของท่านทุเลาลง ถ้ามันจะชดใช้ในสิ่งที่พ่อของข้าทำลงไป ก็ฆ่าข้าเลย ข้ายอมตายด้วยน้ำมือของท่าน นางหลับตาลง ยอมรับชะตากรรม เพลิงมองภาพนั้น ภาพของหญิงสาวที่เขารักกำลังยอมมอบชีวิตให้เขา เพื่อไถ่บาปของบิดา มือที่ถือมีดของเขาสั่นหนักขึ้น หนักขึ้น เขาควรจะทำ เขาต้องทำ นี่คือสิ่งที่เขาเฝ้ารอมาตลอดไม่ใช่หรือ การได้ทำลายทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับศัตรู แต่เขากลับทำไม่ได้ ภาพความทรงจำตลอดการเดินทางที่ผ่านมา ไหลบ่าเข้ามาในหัว รอยยิ้มของนางตอนที่เห็นดอกไม้ป่า ความห่วงใยตอนที่เขากินสมุนไพรผิด ความช่วยเหลือตอนที่ไขปริศนาที่เทวสถาน และอ้อมกอดอันอบอุ่นในคืนที่ฝนตก อ้าง เพลิงกรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความสับสนและเจ็บปวดแสนสาหัส เขาหันปลายมีดออกจากตัวนาง และแทงมันลงไปในพื้นดินข้างๆตัวอย่างแรง เขาจ้องมองนางเป็นครั้งสุดท้าย แววตาของเขาไม่ได้มีแต่ความเกลียดชังอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของการตัดสินใจ การเลือกทางที่ไม่อาจย้อนกลับมาได้อีกต่อไป ทางของข้ากับทางของเจ้า มันไม่มีวันมาบรรจบกันได้อีกต่อไป นับจากนี้ เราคือศัตรู สิ้นคำพูดนั้น เพลิงก็หันหลังให้ทันที เขาพยุงร่างที่บาดเจ็บและหัวใจที่แตกสลายของตนเอง วิ่งหนี หนีจากนาง หนีจากความจริง และหนีจากหัวใจของตนเองที่กำลังร้องไห้เป็นสายเลือด เขาวิ่งเข้าไปในป่าลึกอย่างไร้จุดหมาย ทิ้งอัญชลีที่ทรุดตัวลงร้องไห้ปานจะขาดใจไว้เบื้องหลัง ท่ามกลางความเงียบงันของผืนป่าที่เพิ่งจะกลายเป็นพยานของการพรากจากที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความตาย